สีชมพูหนู
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ช่องหยังก่อน
แนะนำวะนี่
เฮ้ยเอาเลยครับ คนดูเยอะไลฟ์สดอยู่
กะบับไก่น้าจอยครับผม
บับไก่น่ะจอยครับมาจากเมืองอุดร
นี่มาพ่อ ครับผมมาจากเมืองอุดรครับมาพ่อประธานครับผม
ท่านหมูแล้วพอท่านหมูแล้ว
ท่านท่านท่าน
ท่าน
ท่านได้เลิกอยู่เนี่ย
อ่านะครับ บรรยากาศคันสิไปก็ก็เคิกเลยเดี๋ยวนี้
ฝากกันเด้อไปใส่อีก
น้ำมูนี่นะ
โอ้
โอเค
โอ้นี่ใครใครสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่องไหน
นักกล้องมาเลยครับผม
อ่ะ
อ่าประธานสีประธานสีแต่ละสีมาหาครูบนเวทีเด้อประธานสีนะ
เมื่อใดเฮาสิได้ ล่ำอีก ป่าพาสารคามเฮาแหมเออ
ของแท้บ่
ประธานสี
ของแท้เฮาแหม
สามสิบเอ็ด
ถอดชุดนะลูกไปเปลี่ยน
ประธานสีค่ะ
สามสิบเอ็ดสิงหานี่ครับ ณลานกีฬา
บ่
บันแพง
ใครว่างก็จัดซุ้มเด้อจัดซุ้มเชียร์ของตัวเองนะ
อันนั้นแหม อันนั้นแหมอัน ป่าพาสารคามเฮาแหม
สีส้มดอก
ใส
จำได้บ่
่
ลงเรือแล้วซุ้มสีส้ม
จำป่าพาสารคามได้บ่เนาะพี่น้องว่าเดี๋ยวมาจาก
ไม่ใช่สีอะไรสีแดงเหรอ อ่าชุดสีแดง
สระแก้วตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อ
ใคร
ตะวันออกเฉียงออกเฉียงเหนือสัน
ตะวันออกเฉียงเหนือ
สีน้ำเงินด้วย
บ่มีตะวันออกไม่มีตะวันตกตะวันออกอย่างเดียว
อ่ามาเลยประธานสีเลยสี
ไปไปไหน
ไปพักผ่อนนะครับ
ประธานสีส้มอยู่ไหน
นี่ครับผม นี่คือบรรยากาศบรรยากาศครับผมเก็บบรรยากาศกัน
ประธานสีส้มอยู่ไหน ขอตัวหน่อยเร็วมาประธานสีส้ม ประธานสีแดงมาแล้ว ประธานสีน้ำเงิน
โอ้
ประธานสีชมพูมามามาเร็ว
ไหนโอ้วิ่งโอ้โอ้โห
เปรี้ยว
เหมือนอะไร
เปรี้ยวไปใส่วะ
มันก็บุญลงไป
ขอบคุณค่ะแชมพูต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นค่ะ
อ่ะถอดชุดนะจ๊ะ ดูเวลานะ
สามสี่แชมพูแชมพูแชมพู
พี่ยักษ์พี่ไก่มาเร็ว
ตอนนี้สิบโมงนะจ๊ะ
มันสิว่าติดเหลืองดิวะ
อีกสิบห้านาทีพร้อมแข่งนะจ๊ะ กีฬาพื้นบ้านนะลูก
ไม่เฮ็ดแห้งเดี๋ยวมันสิว่าติดเหลืองซะดิช่อง เนี่ยก็บรรยากาศน้องๆนะครับแดนเซอร์นะ
บอกว่าอย่าไปใส่เอาอันเกียงอีอีพ่อยเด้
ย่างไปผุนย่างไปผุนโอ้โหนั่งหลับไป
ของอยู่ใส่พี่ยักษ์อ่ะกำลัง
โอเค
อาบแล้วพี่น้องอาบแล้ว
นี่แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้เลย ตรงนี้เลยหน้าเวทีเลย
เป็นไงลูก ได้ยินเบิ่งแตะคลิปเอาละ
อ่า อ่า ต่อชุดนะจ๊ะ
อืม โอ้เอาไปย่างอยู่บ้านพ่อจักบาทนี่เด้อมันมันจังสิบ่ได้กวาดเฮือนดีนะ สวัสดีครับ
โอเค
นี่น้องฟ้าใสครับผม
เดี๋ยวไปไปเก็บ
อืม
มาเลย
ขึ้นโหลดคักแต่โลก
จานอยู่หน้าห้องอันนี้ห้องประชุม
ขึ้นโหลดลงคักแต่
จานอยู่หน้าห้องประชุมแปลว่าจานอยู่หน้าห้องประชุมกระถ่วยแปลว่า
เนี่ยคือบรรยากาศอือฮะ
ถอดชุดนะจ๊ะถอดชุด
ทึกอยู่ไหนทึกทึก
เดี๋ยวช่วงนี้น้องๆไปเปลี่ยนชุดอยู่นะครับผม
เอ่อเต้อยู่ไหนเต้ เต้เต้ห้องชุดอะเต้เงียน
ค่ะพอยศสนับสนุนเงินรางวัลนะคะห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยขอบพระคุณพ่อยุทธกับแม่ติ่งค่ะ
เปา
สวัสดีนะจ่อยกระบับ
ครูเอพี่ครูเอแม่แม่ของพยุทธ
เรื่องยัง
ขอบคุณพยุทธนะคะสนับสนุนหนึ่งรางวัลนะคะห้าร้อยบาทนะคะอาถอดชุดเลยนะลูกนะ จะเล่นกีฬาแล้วนะ
น้องลบน้องลบไทย
แมนค่ะ มันแฉะ
โอเคครับพี่น้องเอาคลิปนี้ไปสำนีก่อนครับ
เอาลำแพนที่แพนมาไม่ไม่ไม่ได้โอ้ยอุตส่าห์ไปให้กระทาบมาช่วยมาช่วยมาช่วยครูไก่ทำอันนี้หน่อยเนี่ยเนี่ยเตรียมอันนี้หน่อยเนี่ยเตรียมการไออะไรวะ
กระบับไก่นะจอย เพื่อน
ไม่ถึงสิบนาทีแม่ ไม่ถึงสิบนาทีครับส่งห้องกับว่าได้เฮ็ดอยู่นี่
เปล่าครับ เอาห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เอาคีย์บอร์ดดิเดี๋ยวให้เดินไปด้วยกัน คุณหยุดเหรอ
เตรียมไว้
อินเตอร์ล้างหน้าก่อนไหม
ดุยละ
ไม่ยืนนะ
อุ้ยได้ติ๊บแล้วเห็นไหมนี่ลบ
อ่าไปเดินไปเนอะ
อันนี้นะ
เดินไปเวที
แข่งตอนแข่งสู้ตายนะลูก บอกเลยประทับใจจิตประทับใจหลายฉันจะเพิ่มเงินรางวัลให้ค่ะ
สวัสดีครับ
ความมันความจอย
เพิ่มเงินรางวัลให้หน่อย
โอ้เพิ่มเงินรางวัลอีกแล้ว
เพิ่มเงินรางวัลนะคะ จากใครคะพี่
ทีมงานนักใจกระบับไก่นะคะขอบพระคุณมาก
กับครัวคุณหนุ่ยกับครัวคุณหนุ่ย
ๆ นะคะ ขอบคุณหนุ่ยด้วยค่ะห้าร้อยบาท ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับนี่ครับโอ้คุณโอ้ยคุณไหนคุณคุณล่างไปขาถามเนี่ยล่างไปก็ขา
ลำแพน
ล่าง
แพน แพนตะตึงตะตึงแพนอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยยังคายทายจะคลิปไหล
เอา
ให้แต่คลิปไหลย่างเหยียบขี้ควายก็
ใครนะ
คือมัน
ขอขอบคุณเสียนนท์อีก 3,000 บาท
นี่เด้นี่เด้
งานค่ะเนี่ยอาจารย์แมนมานี่หน่อย
เป็นไงน้ำลดลงไป
กอง
ความความหวังเฮาเลยบ่ริบรี่เล่นว่าเงินแสนเฮาหายเลย
กองยาวก็ตีได้
โนต
อัน
อันตรายเลยก็อืม
หาคนไปเอากองยาวมาไปตีเชิงเชียร์กีฬาสี
เออไทย
หาคนไปเอาคอนเดอร์
อะแต่ละสีไปเตรียมกองยาวมานะคะ ไว้เชียร์สีตัวเองนะ กองยาวอยู่ตรงข้างหลังนะคะ ตรงครัวนะคะ ไปเตรียมกองไว้เลยนะ
นี่แหละเห็นไหมสวยไหมสวยไหมลำแพนทำไมไม่แต่งตัวมาล่ะ
อืม
ต้องแต่งตัวแบบนี้
ปันปันสองอะ
นี่น้อยเก่า
น้องปันปันสองอะ
สาวน้อยตาเหลียกแล้วพ่อ
เชียร์กันนะเอ๊ะนี่ไงเนี่ยคนนี่ไงไหนอะไรอีกเขาเอมมี่อะ
ฮัลโหลเออเลิกแต่ทำไมสีแดงมีข้าวกินด้วยอะ
เอมมี่อยู่ไหนอะ อ๋อ
เหรอ เอามากินบ้างสิ
จ้าจ้าจ้า
พูดเล่น จะอ้วนไหมอีเต้ยเหรอ
ตื่นแล้วคะ
ร้านว่าได้เสียงแล้วอันนี้ก็ไม่ยอมเปลี่ยนชุดนะครับสองคนเนี่ยก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกะบับไก่น้าจ่อยนี้ด้วยครับผม ขอบคุณขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะครับ มีอีกยาวๆ